เกิดอะไรขึ้นทางนี้ โอ้ย
มาเคลียร์เลยพี่โบ
อุ๊ยตา
ทำไมไม่ไปวันนี้
อุ๊ยคือสิทรงเครียดแท้
เครียดแล้ว
เอื้อย อ้ายมันก็มาฮอดเนาะหูสีหูสีตามาจากรถนี่
บอ อายบ่งอลาลาก็สิเคลียร์ให้
โอ้ยง้อคือเก่านั่นล่ะโอ้ยสิทรงเครียดทรงขมคือหลาย
สา
ปวดตาเลยเดี๋ยวนี้
โบไป
สา
โบไปหาแม่แหม่
ไปท่าไส
จ้ะ
บ่ค่อยแสบตาแม่ยายปอ อ้ายเราก็มาฮอดอั่นหว่าง
กาทาง
5-6โมงนี่แหม
เธอ
ก็ล่ะ
นอนคราวเดียวหนึ่งมื้อนี้ตาโตเบิดแล้วนี่
เชอ
เอาแต่เขียนแม่เปลี่ยนครูเหลือครูได้เอา
บ่เปลี่ยนดอกบ่คู่อีหล่าสิคู่ไผซั้นเอ้า
สิ้นแบตสิ้นแบตได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมา
พี่น้องมันเครียดให้อีหลีเดะนี่น่ะเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
แต่ความว่าไป
ไปจั่งใดเต็มอาญะอยู่ นิ่งซวงบ่
อุตส่าห์ลาแนมทางอยู่แหม อย่ามาแตะ
เดี๋ยวสิไปย้อนหลังเอา
มากับมาคำแท้ที่สิมาพาอีพ่อสำรวจว่าโรงเรียนเจ้าของเป็นยังไงเนี่ย
เนี่ยสรุปผู้ใดเครียดไผบัดนี้ พ่อเครียดอุ๋งอิ๋งต่ออีกทอดหนึ่งนี่
เครียดอีกตัวนึงล่ะผู้ใดบอก
นี่บาดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ลาก็เครียดให้พ่อคือกัน
เครียดอีหยัง
นั่น
เครียดเพราะว่าพ่อเครียดให้หลา
เอา งงเลยเดี๋ยวนี้ อิหยังผู้นั้นว่าจั่งใดเอ่ย
ไอ้หยังมาหาพี่อุ๋งอิ๋งติดลูก
มาจอบบ่
พี่โบบ่งอล่ะแล้วล่ะเครียดให้พี่โบแห้งเลย
เอ้าก็นั่งง้อเดี๋ยวนี้เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
โอ้ยน้องสาวเอ้ย
เฮ็ดจั่งใดพี่ปอง้อจั่งใดจั่งสิเซาเครียดบัดนี้เอ้า
ย้อสวงนั่งมาย้อสวง
อย่ามาย้อสวง
บ่ทันได้เหยาะดอกโอ๊ยบ่กล้าเหยาะดอกย้าน
ย้อเลย
ปลาคือเก่ามันบ่เป็นหรอก
เครียดกว่าเก่า
ไปละ
สิเศร้าเครียดบ่พี่น้อง
มันเป็นปลาอยู่นี่
ไปละ
เซาแล้วเนาะบ่เซาจั่งใดพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิเซาเครียดบัดนี้เอ้า
เพิ่นยิ้มปูยิ้มปูอยู่หนามนางเบิดเจอเบิดเจออยู่
ไอ้บ่ตาตูบบ่ล่ะนี่บ่ได้นอนบ่ได้ขับรถจนว่า5ชั่วโมงพู้นน่ะเที่ยวจอดเที่ยวนั้นมันขับบ่ไหว
เหี้ยคักแน่บ่เนี่ยเอา FC
เฮ็ดจั่งใดนี่
เครียด เครียด
อ่ะงอ
เครียดมันคือกับเครียด
ง้อจั่งใดพี่
เรา
บ่
น้องบัดนี้
มาเด้อล่ะเมื่อคืนนี่
เครียดมันคือกับเครียด
แม่น
เนี่ยเซาเครียดแล้วหัวแล้ว
บ่ ล่ะบ่ได้เศร้าเครียดล่ะอารมณ์ดีซื่อ
ว่าน หาลูกสาวมาอั่น
อารมณ์ดี อุ๊ยแต่ว่าทรงผมงามงามเบิดเด้อว่าทางข้างว่าหั้นนี่
เอาลูกสาวมานี่พะนะว่าจะรับแขกรับพี่รับน้องเด้อพะนะอ้าวเจ้านั่งบัดที่นี่เจ้า
พู้นน่ะ
มาสร้างพี่โบ
ซื้อหอยแครงพี่น้องว่า
พี่โบให้แน่นี่ก่อน
หอยแครงอุ๊ย ป๊าด
บ่เป็นหยัง
อย่าเด้อ
ได้เก้าอี้ใหม่
สินั่งคือกัน
อ่ะ
มาสร้าง
เดไหมเดไหม
เฮ็ดได้หยัง
เขาขออีกก่อย
นั่งค่ะ
เซาเครียดแล้วเร็วเซาเครียดได้ไว
มาแล้ว
มาง้อแล้วนี่ไวเซาเครียด
อ่ะ
ใช่เหรอ
หนูหนูดู
ป๊าดนี่เด้นั่นๆๆมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อ้ายสิไปหาอยู่มื้อใหม่มื้อใหม่สิไปหาสิไปกินข้าวนำสิกินเบิดเล้าโลดข้าวหั้น <laughs>
อืม
เอาคือบ่อ่านคอมเมนต์ให้พ่อเจ้าของช่องลงบุญ
ได้ยินแต่เสียงแจ้ว คอมเมนต์มีแต่รูปหัวใจพ่อ
พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามนะคะขอบคุณทุกคนรับ
เดี๋ยวหลานต้องไปเคลียร์กับพี่ไดมอนด์อีก
โอเคไอ้ไดมอนด์ก็บ่ได้ไปแม่นบ่มื้อเช้านี่
แม่
เดี๋ยวอ้ายสินัดกับไดมอนด์อีกเทื่อหนึ่งไปนำกัน
เพราะว่าสิไปแล้วว่าพอมาหอด4 โมงแลงเนาะ
เนี่ยพอหยุดก็บ่ได้ไปคือกัน
พอมาหอด4 โมงแลง
สรุปผู้ใดเครียดไผพ้อนี่ผู้ใดสิง้อไผเอ้า
พอหยุดเครียดให้ลาลาก็เครียดให้พอหยุดเพราะว่าค่าพอหยุดเครียดให้ลา
เนี่ย เนี่ย
นั่งก่อน
กันสั่นเจ้ากัน เจ้ากันไป
ลาว่ามาหาพ่อพ่อเขาไปหาลา
เออ
ลาพ่อมาหาลาลาเขาไปหาพ่อ
เห็นไหมนี่สรุปแล้ว
สรุปว่า เจ้ากัน
เก้าอี้ใหม่พ่อยุทธ
พี่โบ
เนี่ยเซาแล้วเดะล่ะว่าหั้นนี่
เขาเลย
เนี่ย <laughs> สิเริ่มเครียดใหม่บ่หรือจั่งใด <laughs> เดี๋ยวอ้ายนัดกับอั่นไดมอนด์สิไปใหม่ มื้อเช้านี้ต่างคนต่างมีแต่ผู้ขับรถเองก็เลยบ่กล้าขับมามันไกล
มันไก่แห้งเนาะ300 กว่าโล
แม่นเทิงบ่แม่น300แบบอันนี้เดะแม่300แบบว่ามื้อวาน300มื้อนี้ก็300จั่งซี้แหม
แม่นมันล่าเด้เนาะ
มันต่อเนื่องมันบ่ไหวก็เลยบ่อันนั้น
ขออนุญาตลงไหลนะคะเด้อ
ป๊าด
เสียมางามแท้บัดนี้สีแดง
ป๊าด
เอา ได้เฮ็ดเสียมาให้แม่เนาะ
แม่ที่ไม่ใช่ละไปนั่นนะ
พ่อบุตร บ่ให้ไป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 ไปนำ
เพิ่นเครียดเดะแม่มาง้อเราก็เซาว่าหั้นนี่เพิ่นว่าบ่ไปบ้านแม่น้อยต้มปลาท่าบ่
แม่หน่อยแกงโอ้ยแม่หน่อยเฮ็ดกับข้าวบักหลายหนึงบ่มีไผไปหาเลย
แม่มื้อเช้านี้ ขับรถบ่กล้าขับมาเลยมันไกลก็เลยนอนซะก่อน
มื้ออื่นสิต้มปลาให้กินเด้อ
มื้ออื่นเช้าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอเคซั้นมื้ออื่นเช้าสิไปเพิ่นว่าให้ไปง้อเพิ่นซะก่อนมื้ออื่นเช้า
ยังได้
ต้มปลาให้กิน
เอางอนอีหลีติ
งอนแล้วแหล้วง้อ5 นาทีบ่ทันได้เซาอยู่เดี๋ยวนี้
ไปน้ำแม่
ไปใส่
ไปดอกพ่อฮักเอาไป
บ่เว้านำเลยติ
สิไปเอาของอยู่ในรถตู้
เขาก้อนหลับไปพ่อกันพากันเซ็กเศร้าไง
มื้อเช้าสิได้ไปง้อ
กรุณากินข้าวฮะ
อยู่ฮอดเรือนนี่เซาง้อจั่งสิเซาเครียดว่าซั้น
บ่มี
เครียดไอ้โบ้กับไอ้ไดมอนด์ว่าบ่ไปมื้อเช้านี้
เอาผู้อื่นไปเบิดเนอนให้ว่าจังได
นั่นแหล้วจั่งนี้ล่ะจั่งว่าเพิ่นเครียดหั้น
เอื้อยดาวันพร้อม
ยางลัดธงไปก็บ่ไกลได้อล่ะพี่โบคือบ่ไปได้หัวใจ
มื้อเช้านี้นอนพู้นนอนอยู่โคราชซะก่อนขับบ่ไหว
อ๋อเพิ่งมาเหรอคะ
แม่น
เออไอ้หัวกะมาอีหล่ะอื่นไอ้ก็ไป
ออกมาหว่างบ่ายหั้น คันขับต่อมันสิบ่ไหวแรงแหมเพราะว่ามัน300สองมื้อแล้ว300 โลพู้นน่ะ
ใช่ปะ
เอฟซีว่าไปกินข้าวแม่หน่อยเฮ็ดได้กินบักหลาย
ผู้ใดก็ว่าติ
อยากไปอยู่แต่ไปบ่ได้
อุ้ยมื้อเช้ากับข้าวหลาย
มันคำ
แต่เดี๋ยวจะขับรถมากกับหวยมาขับทาง
แฮงอีหลีแก งหน่อไม้
พี่สิว่าโดนไปอันนั้นอยู่ไปเหล็กมันมีแต่เหล็ก
บ่ว่าดอก พี่เงาะติ
ไอ้เราหมู่ผมที่มาไก่
สิว่าดลมีแต่เลขพะนะนี่เด้มาฮอดแล้วสิว่าดลก็ดาย
อุ๋งอิ๋งห้ามกินลูกชิ้นกินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อบัดนี้กินอาหารให้ครบห้าหมู่
กินอึ่ง
เอา
แม่นเพราะว่าเขา
นำ
เฮ็ดจังไดบัดนี้นี่
ไปเขากับบ้านดอกเขาไปกินหมูหากันได้ดอก
นี่ตลกมาแล้วพี่น้องตลกเริ่มมาแล้ว
ใช่หมูหาตาพอไปกินอยู่หมูหา
ตลกเริ่มมาแล้ว
แม่นได้ว่าพอหยุดบังคับอุ้งกินข้าว
เฮ็ดจังใดบัดนี้นี่
เอาหมู่หนึ่งบ้านใดหมู่หนึ่ง
เลยเด้อ
มาเลย
บ้านโพนค้อหมู่ใดนี่
โน หัวโนแล้ว หัวโนแล้วหันนั่นอันนั้นตกใส่หัว
เป็นฝรั่งแล้วล่าสุด โน่ว่าซั่น
โนภาษาอีสานเด้
ดีพ่อกัน
บ่แม่นโนฝรั่งโนอีสาน
เพราะว่า
โนอีสาน
โนบ้านหนองคูนี่ล่ะ
บ่ต้องเอาตอนไก่
น้องโดนพี่กอด
อย่าลืมเด้อสาวม.ปลายนั่น
ลาบ
สาวมอปลายยังอายคำหา
ไปเป็นหยังเป็นจั่งใดบัด
บ่ทันติ
ติ ว่าหั้นก็นอนเพิ่นได้ยินเสียงแจ้วๆก็เลยตื่นมาฮอดหว่าง6 โมง
วางติ๊กตอกติ๊กตอก
พยสิตีพี่น้อง
นาน
โอ้ยผู้ใดมาพี่น้องเขาเป็นพยานอยู่นี่ กูตีอีหยังเลยดิ
เดี๋ยว
มากินข้าว
นี่
อันนี้พ่อยศ
พ่อเอิ้นกินข้าว
โบ ไปกินข้าว
พ่ออย่าว่าได้ปลาเผาอีก
พาไปกินข้าว
แม่น
มื้อนั้นโบ้มานั่งท่าพ่อมานั่งถ่ายนำพ่ออยู่อั่นบ้านกุดโง้ง
กับปลาเผา
พ่อก็กินปลาเผา
พอเยี่ยมที่มันน่ะว่า
ก็มานั่งถ่ายเพิ่นนี่ล่ะป๊าดว่าแม่นย้อนหม้องเก่าอีกแล้ว
น่ารักเหมือนเด
มาเข้ามาโบเข้ามา
หิมานปลาเผา
ม มันบ่เห็นหงน่ะ
ไลฟ์สดบ่
อีหลานน้อยมากินข้าวลูก
ถ่ายคลิป
โอ้ ง้อแล้วเพิ่นเครียดเพิ่นให้อภัยแล้ว 50% ตอนนี้
เขาหน่อยบอกเขาใหญ่ใส่บ่
50% โอ้
อุ๊ยให้อภัย
คัน
อุ๊ย
ย่อมบายอ้ายนี่แสดงว่าให้อภัย
ให้อภัย 50% อยู่
แต่ว่าบ่ทันได้เว้านำเด้บ่ทันได้หันหน้ามาหา
มื้อนั้น เออบ่ทันได้เว้านำบายซื่อๆ
บายซื่อ
แต่ว่ามื้ออื่นเช้านี้สินัดไดมอนด์ไปอีกเทื่อหนึ่ง
ฮะ
สิไปวางแผนกับไดมอนด์อยู่
ไปเซอร์ไพรส์อีหยังเนาะ
จักเซอร์บ่เซอร์แหละแต่ว่าเพิ่นว่าให้ไปง้อเพิ่นมื้ออื่นคันบ่ไปสิเครียด 100% เลยเด้บัดนี้
มื้ออื่นมันไก่บ่หนู
สิกลับมาเขียน 100%
แม่
10
คือ
น
กิโลจ้ะ
เก่าเด้
กลับมาเคลียร์ 100%
จากไสจากนี่
แม่นจ้ะจักพอ10กิโลบ่
เพราะว่ามื้อเช้านี้ซุมหมู่เพิ่นไปอ้ายบ่เห็นไอ้โบ้กับไดมอนด์ว่าซั้นเครียดให้ไดมอนด์พร้อม
โอ้ยแม่เสียใจหลายบ่ตำ
ฝากความเครียดไปหาไอ้ไดมอนด์เด้อ
แม่นคันไดมอนด์บ่มาเครียด 150เลยมื้ออื่น
บ่ได้ เอามาไปทำไม
แต่ว่า
หนักกว่า
คันไอโบไปผู้เดียวมืออื่น
ก็สิเซาเครียดผู้เดียว
ขอจะโทรศัพท์
ก็สิเศร้าเครียดผู้เดียว
ไดมอนด์ก็รับโทษไป
ไอไดมอนด์ก็รับไปเลย500%
แม่น
ตั้งไว้ที่ถูกแล้วนะ
เอ้าคือมาหัวน้องอันอันมีแต่ออ่างเนาะนี่เนาะอันอันอุ๋งอิ๋ง
ลูกไทยแม่เจ้านี่
โอ้ยแม่
ว่า
โลกหมุนมาลูกมา
ไปกินข้าว
อีหลายอย่าเฝ้าหมุน
ให้ไปกินข้าวนำพ่อยุทธก่อน
นั่งเลยหมอนอิงมาทางพี่ลูกมา
พ่อหยุด
ยังแม่แต่ว่าเดี๋ยวสิไปขนของซะก่อน
พ่อหยุดทำลายหล่าเด้หูบ่
ให้พ่อยุทธกินก่อนเพราะว่าเพิ่นสิได้ขึ้น check sound
อ่านพอหยุดทำลายล่ะ
พี่น้องเป็นพยาน
พ่อหยุดทำลายหล่าเด้
พ่อยุทธสิได้ไป
มานั่ง
check sound
บ่แม่นพ่อใส่หนึ่งเขาได้นี่พ่อเอิ้นกินเขาได้
เอิ้นกินข้าว
บ่ใส่หนึ่งดอก
มาเร็วๆ
พ่ออยากเอาออกมาหลายหลายหลาเห็นกับพอละลานั่น
ลาหยัง
ลาว่ามันบ่ประหยัดแหม
โอ้ยบ่ประหยัด
ถ้าต้องอยู่แบบ
พอเพียง
พอเพียงอินดี้เข้าใจบ่
เออก็พอเพียงไงมา
พอเพียงแล้วก็อินดี้พ่อ
เอา
พี่โบนั่งนี่พี่โบ
มาพี่บัวมา
ว่าจะไปเอาของอยู่
หมอนอิงมา
เดี๋ยวไปขนของแป๊บหนึ่ง
ไปชิดแดนไปใส่
สิไปถ่ายอีหล่า check sound
สุดงามบ่ค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยน
ป๊าดว่าเป็นคุณครูบัดนี้
คือนี่งามค่ะแต่ว่าคน
คนจั่งใดพ้อ
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า
เออ เออว่าครูภาษาไทยบัดนี้พี่น้อง
คนจะสวยสวยจันยาใช่ตาหวาน
ใช่ตาหวาน
ใช่ตาไม่หวานหรอกตาตีบ
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยบุญทานใช่บ้านโตนะ
เออ
เย
โยม
เอาให้อีหล่ากินข้าวก่อนเดี๋ยวไปท่าหม้อง
้
check sound พี่น้องครับ
คนจะรวยร้องเพลง3 วันก็รวย
ให้โบ้ขนของก่อนบัดนี้ ให้อภัย 50% แล้วพี่น้อง เอาล่ำลาคลิปนี้ครับ